ให้สังเกตกรอบหน้าชัดๆนะคะ
รับรองว่าคุณหมอบอกว่าหล่อแน่นอน อันนี้ผมเชื่อมือครับ สวัสดีครับผมบิ๊กกฤษดาสุภาพพร้อมนะครับนักแสดงจากช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับ วันนี้นะครับบิ๊กมาปรับรูปหน้าที่อทิตาคลินิกนะครับที่เลือกคลินิกนี้ครับเพราะว่าคุณหมอที่นี่นะครับเชี่ยวชาญในเรื่องของการปรับรูปหน้านะครับโดยเฉพาะนักแสดงอย่างบิ๊กนะครับปล่อยตัวเองไม่ได้เลยนะครับยิ่งอายุมากขึ้นต้องยิ่งดูแลตัวเองครับ
ในเคสของคุณบิ๊กเนี่ยหมอจะทำการร้อยไหมกระชับเก็บกรอบหน้าเก็บเหนียงค่ะจะเป็นไหมรุ่นใหม่ล่าสุดโดยที่หลังทำเสร็จคนไข้ไม่ต้องพักฟื้นเลยแล้วก็กระบวนการขั้นตอนไม่เจ็บไม่ได้น่ากลัวแล้วอีกโปรแกรมหนึ่งที่เราจะทำการปรับรูปหน้าให้กับคุณบิ๊กก็คือการแก้ปัญหาใต้ตาค่ะใต้ตาโบลึกหน้าแก้มทรุดนะคะโดยที่วันนี้นะคะหมอจะเริ่มฉีดตัว Biostimulator ค่ะข้อดีของ Biostimulator ก็คือกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนและเกิดการยกกระชับที่โครงสร้างผิวใบหน้าของคุณบิ๊กก็จะดูเด็กดูอ่อนเยาว์ลงจากการสร้างคอลลาเจนด้วยตัวเองแล้วก็ได้รับการเติมเต็มแบบเป็นธรรมชาติขั้นตอนการทำไม่ได้น่ากลัวเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะเดี๋ยวเราดูกันนะคะว่าหน้าคนไข้จะถูกยกขึ้นเลยค่ะให้สังเกตจากเส้นที่หมอวาดไว้นะคะจะเป็นแนวแลนด์มาร์คค่ะ เห็นไหมคะว่าร่องแก้มพวงแก้มถูกปรับยกขึ้นกรอบหน้า jawline ชัดขึ้นกระเปาะแก้มตรงนี้หายไปเลยนะคะตอนนี้หลังทำเสร็จทันทีเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อตึงมากเลยครับปกติไม่เคยทำร้อยไหมเลยแล้วก็เมื่อกี้คุณหมอทำเหมือนจับจับจุบอ้าวเสร็จแล้วเหรอคือไวมากครับแล้วก็ไม่เจ็บเลยรับรองว่าคุณหมอบอกว่าหล่อแน่นอนอันนี้ผมเชื่อมือครับ
ให้สังเกตกรอบหน้าชัดๆนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ จะเห็นว่าเส้นมันวิ่งขึ้นมานะคะ ค่ะตอนนี้นะคะหลังจากที่เราปรับแต่งรูปหน้าเสร็จทันทีนะคะด้วยโปรแกรมการร้อยไหมยกกระชับค่ะปกตินะคะคุณบิ๊กยังไม่เคยทำหัตถการยกกระชับใบหน้าที่เห็นผลในทันทีเคยทำแต่เครื่องมาก่อนนะคะแต่การร้อยไหมยกกระชับจะเห็นผลลัพธ์ในทันทีคุณบิ๊กจะรู้สึกเลยว่าหน้าตึงหน้ายกแล้วก็หน้าแน่นในทันทีหลังทำถูกไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็คนส่วนใหญ่จะกลัวคำว่าเจ็บค่ะการร้อยไหมครั้งแรกของคุณบิ๊กเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่เจ็บครับแล้วก็ไวมากคุณหมอคือเก่งมากก็คือปุ๊บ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 เสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ช้ำด้วย
จากประสบการณ์ ยี่สิบ ปีในงานปรับรูปหน้าที่อทิตาคลินิกนะคะเรามีเทคนิคเฉพาะนะคะในการยกกระชับใบหน้าทำให้คนไข้มีใบหน้าที่ตึงยกแล้วก็เข้ารูปได้ตามแบบที่คนไข้ต้องการค่ะและที่สำคัญนะคะไม่เจ็บแล้วก็ไม่ต้องพักฟื้นที่อทิตาคลินิกนะคะเรามีทีมแพทย์ที่มีประสบการณ์รอดูแลคนไข้อยู่ทั้งเก้าสาขาค่ะ
คือไวมากครับแล้วก็ไม่เจ็บเลยรับรองว่าคุณหมอบอกว่าหล่อแน่นอนอันนี้ผมเชื่อมือครับ ทุกคนครับนี่คือหน้าของผมในวันที่หกนะครับหลังจากที่ผมไปร้อยไหมกับคลินิกอาทิตานะครับวันนี้นะครับกรอบหน้าของผมชัดขึ้นนะครับทั้งสองข้างเลยและเหนียงผมก็หายไปด้วยนะครับแต่ผมได้ของแถมมาก็คือผิวหน้าของผมนะครับมันดูชุ่มชื้นขึ้นมันดูนุ่มขึ้นนะครับเวลาล้างหน้าแล้วมันลื่นมือมากเลย สองสัปดาห์แล้วนะครับสำหรับวันที่ผมไปร้อยไหมมานะครับก็ช่วงนี้ก็มีคนถามบ่อยว่าเฮ้ยหน้าไปทำอะไรมาทำไมดูแบบหน้าเล็กลงทำไมดูแบบว่าดูไบค์ขึ้นอะไรเงี้ยครับหลายๆคนก็สนใจครับใครนะครับที่กำลังมองหานะครับหรือว่าคิดอยู่ว่าเอ๊ะฉันจะให้คุณหมอคนไหนดูแลผิวหน้าฉันดีนะฮะหรือว่าปรับรูปหน้าเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าที่คลินิกอทิตาคลินิกนะครับ The best ครับอันนี้ยืนยันนะฮะแล้วก็ใครที่อยากจะหน้าเด็กย้อนวัยเหมือนบิ๊กนะครับก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับตามบิ๊กมาที่อทิตาคลินิกนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม